สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราพบกันในรอบของโควิดรอบที่1แต่วันนี้เราพบกัน ในโควิดรอบ2และรอบ3เนาะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วก็เพื่อตัวเองด้วย นะคะเราไม่ออกไปไหน เราก็ไม่แพร่เชื้อให้ใคร รวมทั้งเราก็ไม่รับเชื้อจากใครด้วยนะคะแต่ก็ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้าน เราก็ไม่เสียเวลาในเรื่องของการเรียน ครูทุกคนทุกวิชาสรรหาความรู้มาให้กับเราทั้งที่ เรานั่งบ้างนอนบ้างอยู่บ้าน แต่ครูทำงานกันทุกวันนะคะเด็กๆอย่าลืมนะครั้งที่แล้วไม่ได้พบกับครูโดยตรง แต่เราดูวิดีโอจากคนอื่น เพราะว่าจริงๆแล้วครูเตรียมไว้แล้วจะสอนออนไลน์แบบ ออนไลน์แบบเข้าไปดู ในซูมอะนะคะ แต่ว่ามันยากสำหรับเด็กป.2 ป.3 ก็เลยเปลี่ยน ด้วยว่าทำไม่ทันก็เลยไปเอา คลิปของคนอื่นมาลง ให้นักเรียนได้ศึกษาก่อน วันนี้ พบกับครูจ้ำตัวเป็นๆตัวโตๆเลยนะคะ เห็นครูจ้ำเมื่อไหร่ ร้องอ๋อเลยว่าจะต้องมา สอนคณิตศาสตร์นะคะ ครูสอนคณิตศาสตร์ป.2 แล้วก็ป.3 2 ชั้น สอนวิชาเดียว บางคนทำปากจูตาโตไม่ต้องเขี้ยวเล็บไม่มีแล้วเหลือแต่ความรู้ให้อย่างเดียวเลย วางมือวางไม้วางหมดแล้วนะเรามาเรียนกันแบบไม่ต้อง เครียดอย่าซีเรียสนะคะ ครั้งที่แล้วเราดู คลิป แล้วก็ทำแบบฝึกหัด ครูก็พลาดว่าไม่ได้บอกนักเรียนว่าเราจะใช้หนังสือเล่มไหน นะคะ เวลาเห็นครูปุ๊บ หยิบหนังสือเล่มนี้เลยลูกหนังสือเล่มนี้นะ ของป.2 เป็นวิชาคณิตศาสตร์เป็นแบบฝึกหัด นะคะ มันจะมีกี่เล่มก็ช่าง เอาไว้เปิดเทอมเราค่อยคุยกันแต่ตอนนี้ที่เรียนจากคลิปวิดีโอให้นักเรียนใช้เล่มนี้นะคะของป.2 เรามาตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้กัน นักเรียนจะเอาอะไรดี ครูพูดอยู่คนเดียวอะนักเรียนคิดมาครูก็ไม่ได้ยินครูตั้งเองดีกว่านะ เอาเป็นว่าหนังสือเล่มนี้ครูตั้งชื่อให้ว่ายาย่า นะคะ ยาย่า คงจะมียาย่าอย่างเดียวอะอีกอันหนึ่งก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันที่จริงแล้วครูจะตั้งว่ายาย่ากับณเดชน์แต่อันนี้เอาเล่มนี้เป็นยาย่าก่อนนะถ้าเห็นครูจ้ำมาปุ๊บ บอกอ่ะหยิบยาย่าขึ้นมา ก็เป็นเล่มนี้นะคะ อย่าลืมนะ อ่ะตอนนี้ใครที่ดูอยู่ แล้ว มีหนังสืออยู่ใกล้ตัว หยิบยาย่าขึ้นมาเลย นะคะแล้วเรามาเรียนรู้กันครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องจำนวนนับกับค่าของตัวเลขนะคะ จำนวนนับและค่าของตัวเลขมันเป็นยังไงนักเรียนทำแบบฝึกหัดไปถึงหน้า10ถึงหน้า10แล้วนะคะ ก็ครูไม่ย้อนนะผิดถูกไม่เป็นไรทำไป นะทำตามความเข้าใจครูเห็นจากในไลน์ผู้ปกครองเป็นทุกข์ ผู้ปกครอง ไม่มีความสุขเอาเลย เที่ยวหาใครทำเสร็จแล้วบ้างขอดูหน่อยใครทำเสร็จแล้วบ้างขอลอกนิดไม่ค่ะ ผู้ปกครองไม่ได้เรียนรู้นะคะอันนี้คือ เป็นการเรียนของนักเรียนให้นักเรียนทำตามความเข้าใจจะผิดจะถูก เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเปิดเทอม ผิด ครูไม่ได้ว่าตำรวจไม่ได้จับ นะถ้าผิดครูจะได้รู้ว่าอ๋อนักเรียนคนนี้ไม่เข้าใจเรื่องนี้ครูจะได้หาเวลาไป สอนซ่อมเสริมให้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าซีเรียสนะถึงแม้วันนี้ดูแล้ว นะคะดูแล้ว ทำแบบฝึกหัดอีก นะคะถ้ามันผิดอีกก็ปล่อยไป อย่าไปกลัวว่าอุ๊ยไม่ได้หรอกกูจ้ำดุผิดแล้วเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวโดนว่า ยังไม่เคยตีใครตายสักคนหนึ่งเลย ลองดูไหม ผิดครั้งนี้เป็นยังไงผิดครั้งนี้แก้ค่ะไม่ต้องกลัว อ่ะนะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องค่าประจำหลักของตัวเลข ซึ่งเป็นจำนวนไม่ได้ค่าของตัวเลขแต่ละตัวนะเอาเป็นจำนวนเช่น596นะคะ อ่านว่า596เราจะบอกค่าของตัวเลขในแต่ละหลักเริ่มจากเลข5ก่อน นะ เลข5 500ก็คือ5อยู่ในหลัก5อยู่ในหลัก ร้อย มีค่า500แบบนี้นะคะเราเริ่มจากหลักสุดท้ายที่เราอ่านก่อน นะคะ595 5อยู่ในหลักร้อยมีค่า500ต่อไปก็จะเป็น9 9อยู่ในหลัก10ครูใช้ละนะจะได้ไม่เสียเวลา มีค่า เท่ากับ90นะคะ ต่อไป6 6อยู่ในหลัก หน่วย ลายมืออาจจะอาจยากสักนิดหนึ่ง มีค่า เท่ากับ6แค่นี้ จบแล้วจำนวนนี้นะคะเราบอกค่าประจำหลักของจำนวนนี้แล้วนะคะ หรือลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ972เหมือนกันเอา9มาก่อนเลย9อยู่ในหลักอะไร มีค่า เท่าไหร่นะแล้วก็7อยู่ในหลักอะไรมีค่าเท่าไหร่2อยู่ในหลักอะไรมีค่าเท่าไหร่ ที่เขียนอย่างนี้ไม่ใช่ช่วยนะแต่คิดว่านักเรียนเข้าใจจากตัวอย่างข้างบนแล้วนะคะถ้านักเรียน มียาย่าอยู่ใกล้ๆนักเรียนลองเปิดไปดูหน้า11ถ้าจำไม่ผิด หน้า12นะคะ อันนี้ครูทวนให้อันนี้คือการบอก จำนวน ขอโทษการบอก ค่าของตัวเลขในแต่ละจำนวนทีนี้เรามาดู การดูตัวเลข ที่เป็นจำนวนแต่บอกตัวเลขเพียงหลักเดียวนะคือหลักที่เขากำหนดให้อันนี้เป็นการทบทวนไปในตัวแล้วก็เป็นการที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องต่อไปอย่างเช่น827เขาขีดเส้นเลข2ถามว่าเลข2เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เราก็บอกว่า2มีค่า เขาถามมีค่านะเขาไม่ได้ถามว่าอยู่ในหลักอะไร2มีค่าเท่าไหร่เราก็ดูสิ2มันอยู่ในหลักอะไร หน่วย10 2อยู่ในหลัก10มีค่า20นะคะ บอกตัวเดียวเขาถามตัวเดียวเราก็บอกตัวเดียว ต่อไป715 7ขีดเส้นใต้เลข7 7มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่นักเรียนนับเลยหน่วย10ร้อยอยู่ในหลักร้อยก็มีค่า700ไม่ใช่มีหลักร้อยแล้วมีค่าร้อยนะไม่ใช่นะต้องดูเลขด้วยว่าเลขอะไรอยู่ในหลักใด นะหรือ364เลข4 4 มีค่าเท่าไหร่4อยู่ในหลัก หน่วย มีค่าเท่ากับ4นะคะแค่นี้เองเป็นการบอกค่าประจำหลักที่เขากำหนดให้เขาถามเรามาเราก็บอกเข้าไปอันนี้ไม่ยากเลยนะคะแต่มันอาจจะสับสนถ้านักเรียนอ่านตัวเลขแล้วจำหลักเลขไม่ได้สับสนแน่นะคะ ทีนี้ อีกอันหนึ่ง นะครูไม่ให้เยอะหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่ของคณิตศาสตร์อย่างเดียวมันมีหลายวิชาที่จะต้องอัดคลิปและให้นักเรียนเรียนรู้ ต่อไปจะเป็นการเขียน จำนวนนับในรูปของการกระจาย นะ เป็นยังไงอย่างเช่น397เขียนในรูปกระจาย การเขียน ในรูปกระจาย ในเมื่อเราทราบตัวเลขแล้วนะคะว่า แต่ละหลัก มีหลักอะไรบ้างหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเวลาเราจะไปเขียนกระจายเราก็เริ่มจาก หลักร้อยก่อนเลยเลข3อยู่ในหลักอะไรหลักร้อยก็มีค่า300ต่อไปเลข9บวกอีก9 9อยู่ในหลักอะไรอยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลัก10มีค่า90ต่อไป เลข7อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ7นะคะเพราะฉะนั้น397เขียนกระจายได้เท่ากับ300บวก90บวก7แค่นี้เอง นะคะอีกกรณีหนึ่งเขาให้การกระจายเรามาแต่ให้เรามาหาจำนวนว่าเลขที่เขากระจายให้เรามาเนี่ย มันคือจำนวนใดอย่างเช่น740 เท่ากับ700บวก40บวก0หรือจะไม่เอา0ก็ได้เท่านี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าจะไม่ให้งง เราก็บวกด้วย0เข้าไป แต่ถ้าก็ให้เรามาว่า100บวก30บวก5คือจำนวนใด อันนี้เราบอกได้เลย100เอา1มาเลย30คือเลข3 5คือเลข5เพราะฉะนั้น100บวก30บวก5เท่ากับ135สองอย่างนี้ จะสัมพันธ์กันนะคะนักเรียนเรียนรู้แล้ว ไม่อาจจะต้องเข้าใจอ่ะคือเห็นปุ๊บนักเรียนต้องทำได้นะคะแล้วก็จะบอกได้เลยว่า มันไม่ยากอย่างที่คิด มันง่ายแต่ เราต้องใส่ใจมัน แต่ละแบบฝึกหัด เขาจะมีตัวอย่างให้เราดูนะคะจะมีตัวอย่างให้เราดูตรงนี้ ถ้าทำไม่ได้หรืองง ย้อนกลับไปดู วิดีโอที่ครูกำลังสอนอยู่นี้แล้วเอากลับมาทำนักเรียนคิดว่า นักเรียนต้องทำได้ นักเรียนเก่งจะตายนะคะ แถมอีกนิดนึงไหนๆก็ จะต้องทำในหนังสือแล้วจำนวนคู่ จำนวนคี่อันนี้แถมนะ จำนวนคู่ คี่ ก็คือจำนวนคี่ นะ คืออะไร คืออะไรเราไม่ต้องไปดูไกลเลยเราดูจากตัวเลข ที่เราเรียนรู้1ถึง10นะ1ถึง10ถ้าเป็นเลขคี่ ก็จะมี1 3 5 7 9แต่ถ้าเป็นเลขคู่ก็เท่ากับ2 4 6 8 10นักเรียนรู้อย่างนี้แล้วเวลานักเรียนเห็นตัวเลขนักเรียนสามารถบอกได้ว่าตัวไหนเป็นเลขคู่ตัวไหนเป็นเลขคี่แต่ถ้าเขาให้เป็นรูปภาพมาแล้วให้นักเรียนใส่จำนวนคู่หรือคี่นักเรียนก็ต้องไปนับรูปภาพแล้วนับได้เท่าไหร่ก็ไปเปรียบเทียบดูว่ามันเป็นเท่าไหร่อย่างเช่นว่าเขาให้รูปดาว นะ ดาว ให้รูปดาวมา5ดวง เราก็นับดูว่า1 2 3 4 5อ๋อเท่ากับ5 5เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ถ้าเราทราบเลขอะไรคะเลขคี่เราก็บอกว่า เลขคี่เราบอกว่าคี่ คี่หมายถึงว่าไม่มีคู่ นะแต่ถ้าเป็นเลข2 4 6 8 10อันนี้คือคู่ นะคะ ยากไปไหมนักเรียน ไม่ยากเลยนะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราเจอกันตัวเป็นๆเห็นกันชัดๆนะคะเสียงดังๆหน้าตาดุๆเรียนแล้วอย่าซีเรียสผิดไม่เป็นไร พูดผิด ขอโทษพูดใหม่แต่ถ้าทำผิดลบออกแล้วทำใหม่ก็ใช้ได้แต่ถ้าผิดครูขีดผิดไปนักเรียนก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้เราผิดเราต้องหาทางแก้ไขว่า คราวหน้าเราจะ ตั้งใจให้ดีกว่านี้เราจะได้ไม่ผิด เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ไป สองเรื่องคือค่าประจำหลัก ค่าของตัวเลขในจำนวนการเขียนในรูปกระจายแถมให้เลขคู่เลขคี่ไปด้วยนะคะครูก็ไม่ให้เยอะ นะ ก็ฝากในเรื่องของ งานที่จะต้องทำในหนังสือยาย่านะคะนักเรียนเรียนรู้จาก วิดีโอนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า13หน้า14สองหน้าเอง นะหน้า13กับหน้า14สองหน้าเอง ทำได้ไหมนักเรียน นะไม่ได้ก็ต้องทำถ้ามันผิด ก็อย่าไปวิตกไม่ต้องไปขอดูจากเพื่อนไม่ต้องไปบอกว่าใครเสร็จแล้วลงไลน์ให้ดูหน่อยมันเป็นการลอกกัน โกหกครูยังไม่พอโกหกตัวเองอีกต่างหากอย่าทำนะลูกนะ ทำแค่หน้า13กับ14เท่านั้นนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่กับบ้านนะเรียนรู้จากวิดีโอไปด้วยแล้วก็ทำงานให้ครบครั้งที่แล้วใครยังไม่ได้ทำทำซะ แล้วก็ครั้งนี้อีก2หน้าทำด้วยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่ เรื่องต่อไปคิดว่ากว่าโรงเรียนจะเปิดบทที่1เราต้องจบ นะคะแล้วเรามาฟื้นฟูกัน ต่อหน้าตัวเป็นๆเห็นกันเลยว่าใครทำผิดทำถูกนะคะตอนโรงเรียนเปิด สำหรับวันนี้ ครูขอจบ ในเรื่องของการ เรียนรู้เรื่องการเขียนในรูปกระจายค่าของตัวเลขจำนวนคี่จำนวนคู่ไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดี